สวัสดีครับเขียดผู้มีแขกเอ้ยแขกผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ผมอยู่กันที่ BMW Motorrad Millennium Auto ลาดพร้าว 112 นะครับและผมก็อยู่กับรถคันข้างหลังที่มีชื่อว่า R9T Option 719 สีพิเศษนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันว่าคันนี้พิเศษยังไงแล้วก็ผมพูดเลยว่ามันเป็นสีที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว้าวและอยากจะถ่ายคลิปมากเพราะมันสวยมากบอกเลยว่าแจ่มมากเดี๋ยวไปดูกันไป เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของเจ้า R9T Option 719 คันนี้กันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 2 สูบนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ 1,200 cc นะครับ เป็นสูบนอนอย่างนี้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ท่อนี่อย่างเงาเลย ทีนี้นะครับ ในตัวระบบไฟคันนี้เป็น LED ไฟหน้าไฟกลมแบบ LED นะครับ แล้วก็มีระบบกันสะเทือนนะครับ เป็นโช้คอัพ upside down นะครับ 2 ต้นเลย ต้นเริ่มเทิมเลยนะครับ ล้อหน้านะครับเป็น ล้อซี่ลวดนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกในหล่อๆเบรกมั่นใจแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น oil cooler นะครับ แล้วก็มีกันสะบัดให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวสะบัดเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า ram air โหเป็นบ้องเลยดูดิ มีเขียนว่า R9T ด้วยนะครับ ไปกันต่อนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็น เหมือนของ GS เลยนะครับ ก็คือเป็น O-arm เรียกว่า swing arm เดี่ยวก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นล้อหลังซี่ลวด มาพร้อมกับดิสเบรกหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูด้านซ้ายนิดนึง คันนี้แปลกอย่างหนึ่งคือ ท่อออกซ้ายนะครับ ท่อออกซ้าย อ่ะเดี๋ยว พาไปชมรายละเอียดตรงตัวถังกันดีกว่านะครับ ตัวถังเนี่ยจะมีเขียนเป็นเลข 719 นะครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Option 719 นะครับ นี่นะครับ Option 719 เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม hairline นะครับ เป็นถังอลูมิเนียมเห็นไหมฮะ มันจะเป็นเส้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 นอลูเห็นไหม ถ้าจะเห็นกันอยู่นะเนี่ยเห็นนะ เขาลูบเลยนะกระดาษทรายลูบสวยมากนะครับ ตัดด้วยสีดำแดงแล้วก็โลโก้ Option 719 นะครับ นี่มาถึงตูดมดก็เหมือนกัน ตูดมดก็มีอลูมิเนียม hairline เหมือนกันนะครับ ดูสิ สวยมาก งามมาก งามมาก นี่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ BMW ข้างหลังนะครับ ส่วนโครงนะครับให้มันเป็นสีแดงนะครับ สีสันฉูดฉาดเตะตาผู้คนบนท้องถนนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะจอดหรือจะขี่นี่เด่นชัดมาแต่ไกลเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถ R9T Option 719 ที่ลงตัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเซลล์กันดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค เรียนเชิญเซลล์หน่อย
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องพลอย
ค่ะ
เซลล์พลอยเองไม่รู้เบื่อขี้หน้ากันหรือยังนะ
<laughs>
เอ้าคันนี้เป็นรถ R9T
คันนี้เป็น R9T Option 719 ค่ะ คันนี้เปิดตัวมาในราคา 919,000 บาทค่ะ
919,000 บาท
ใช
ก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับ
่
R9T Option 719
ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าคันนี้นี่สีนี้ไม่ค่อยเห็นคนขี่กันเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าเรียกว่าแค่สีดีกว่ารถก็ไม่ค่อยเห็นคนขี่
ใช่ คือลูกค้าคนนี้คือเจาะจงเป็น R9T เลย ชอบ R9T มากๆ เห็นสีนี้รักเลย
แต่ผมว่าสีนี้มันก็สวยจริงแหละดูดิ
ใช่ แต่สีนี้สวย สวยมาก
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดอลูมิเนียม hairline ตรงนี้ตรงถังอะที่มันเป็นเส้นเนาะแล้วก็เป็นเนี่ยโลโก้
ใช่ค่ะ
Option 719เนี่ยเมื่อกี้ลืมบอกไปเลยว่ามันไม่นูนนะ
มันไม่มีรอยต่อ ทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่น
ลำเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอน 719
เดี๋ยว ไม่หลับไม่หลับไม่หลับเราขับรถเราหลับไม่ได้
อ๋อ เราหลับไม่ได้โอเค
เราไม่ได้หลับไม่ได้ ก็จะบอกเลยว่าเป็นงานที่เรียกว่าละเอียดและสวยมากเพราะว่ารูปเนี่ยไม่มีชั้นของความเป็นสีหรืออะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เส้นนี้เขาก็ตีมาคมและสวยมากเนี่ยหมดเนี่ยเห็นไหม
คือเป็นรถที่เป็นพลอยพลอยก็มองสวยนะ ถ้าเปรียบเทียบจอด S1000 พลอยชอบคันนี้นะ
ใช่คันนี้เวลาขับไปไหนมันดูเท่ดีนะ
ใช่
มันต้องแบบ แหมคนรักจริงๆอ่ะ เอาเป็นว่ายังต้องบอกอยู่ไหมว่าน้องพลอยมีเพจขายรถชื่ออะไรหรือจะเอาเป็นเฟซส่วนตัวดี
เฟซส่วนตัวก็ได้ค่ะ หรือเพจก็ได้
เฟซส่วนตัว
ให้พี่กันขึ้นตรงนี้เลยเราออร่าแซ่โง่หรือว่า BMW Motorrad by Sir พลอยค่ะ
จัดไปนะครับเจอกันได้ที่ Millennium Auto ลาดพร้าว112 คลิปนี้ไม่ได้มาขายของแต่พามาชม Option 719 ที่เป็น R9T ก่อนจะจบคลิปขอฟังเสียงได้ไหมครับ
ใช่ ได้ค่ะ
จัดไปน้องพลอย
มา
ท่ออยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
ให้หนูยกรถไหมหรือไม่ต้องโอเค
ไม่ต้องเลย
1 2 3
<coughs> ควันเข้าหน้า <coughs>
เครื่องเขาจะสั่น
แต่เสียงมันพอนะ
เสียงเพราะ
เสียงเพราะมากยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยชื่อช่องอะไรเอ่ย
ชื่อช่อง Biker Buffet ค่ะ
Biker Buffet กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้างล่างให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีรถอะไรเทพๆหรือ rare ๆของ BM เดี๋ยวพามาชมอีกทีหนึ่งนะครับต้องขอบคุณน้องพลอยนะครับที่ไม่รู้หาลูกค้ามาได้ไง คันนี้หามาได้โอเคถ่ายก็ได้ครับก็มาถ่ายให้
ลูกค้าท่านนี้น่ารักมาก
น่ารักมากเป็นต่างชาติ
ใช่ค่ะ เป็นต่างชาติ
นะครับ แต่ต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบเล่นรถ BMW ที่เป็นรถแบบสไตล์อย่างเงี้ยแรๆไม่ค่อยเล่นนะ S พง S พันไม่เห็นจะเป็นรถแบบ 1250 เป็นรถแบบ R9T R18 เงี้ยเยอะแยะเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคก็ขอบคุณทาง Millennium Auto ด้วยแล้วก็ขอบคุณทางน้องพลอยนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย